สวัสดีครับ KAPPER นะครับก็สวัสดีปีใหม่ปี 2559 นะครับใครเกิดปีชงอย่าลืมไปทำบุญกันด้วยแล้วกันนะครับก็ปีใหม่ปีนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆครับคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะฮะอยากทำธุรกิจหรือว่าอยากจะ มีความฝันอะไรที่มันแบบใหม่ๆในปีใหม่นี้ก็ขอให้ประสบความสำเร็จแล้วกันนะครับอะไรที่ไม่ดีก็ขอให้ทิ้งกับปีเก่าๆไปครับแล้วเริ่มต้นใหม่กับทุกสิ่งทุกอย่างครับรับรองว่าไม่มีอะไรสายเกินไปถ้าคุณคิดจะเริ่มต้นทำครับก็สวัสดีปีใหม่แล้วกันนะครับบ๊ายบาย
สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับสำหรับปีใหม่ปีนี้ก็ขอให้ทุกคนนะครับ เจอแต่สิ่งดีๆเนาะสิ่งร้ายๆก็ทิ้งมันไปจากปีนี้นะครับ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ด้วยกันเนาะหรือจะเริ่มต้นใหม่กับนายก็ได้นะครับอ๋อ ก็ขอให้เรามั่งเรามั่งเอ้ยมั่งคั่งมั่งคั่งตลอดทั้งปีเลยนะครับรับทรัพย์รับทรัพย์รวยๆแล้วก็อย่าลืมนะครับมาเลี้ยงนายด้วยครับบ๊ายบาย
Happy New Year นะครับทุกๆคนก็ปีนี้นะครับผมขอให้ทุกๆคนนะครับมีความสุขมากๆเลยนะครับ ก้าวเข้าสู่ปี 2016 อย่างเป็นทางการนะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมาก ตั้งใจเรียนแล้วก็ขอให้มีเงินทองเยอะๆเลย อะไรที่ผ่านไปแล้วนะครับก็ขอให้มันเป็นบทเรียนสำหรับเราแล้วก็มาเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆในปีใหม่นี้นะครับสวัสดีครับ Happy New Year ครับ
Hi everybody, Penny here. Just wanted to wish everybody a happy new year and I hope everyone stays safe tonight. 2015 has been the year for everybody. It was crazy, but I hope everyone has fun tonight. Stay beautiful, stay handsome, stay gorgeous, and stay flawless. Happy New Year, everyone.
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็มาอัดคลิปเนาะวันนี้ก็อยากอวยพรปีใหม่แล้ว ก็ขอให้มีความสุขมากๆกับทุกๆอย่างนะครับ ปีใหม่ก็ขอให้เจอสิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆ ที่จะเกิดขึ้นในปีภาคหน้าเนาะ ใครดวงชนก็ไปแก้ดวง <laughs> ครับผม เฮ้ยแต่ถ้าเกิดของใครนะ เกิดลัคนาสีตุลนะครับผม แล้วก็ปีละกา รับรองว่าดีแน่นอน เพราะว่าไมค์ก็เกิดในตอนนั้น <laughs> โอเคไงก็ มีความสุขมากๆครับ happy happy เนาะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยครับ สวัสดีครับ
ดีที่หูดูให้รู้ว่าใครเป่า ดีหลายเท่าแผ่ไปให้ไพศาล ดีที่หันดันให้รู้รอบกายพรรณ ดีอย่าห่างเหินเดินระวัง เพลินเพลินพอ สวัสดีปีใหม่
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ ภูเก็ต ไม่ใช่ ผมอยู่ที่ มอหินขาวครับ ก็เรียกได้ว่าตอนนี้อีกก้าวเดียวผมจะตกลงมากแล้ว ก็ผมมาสวัสดีปีใหม่ครับ ก็ขอให้ทุกคนนะฮะสุขภาพแข็งแรง อย่ามัวแต่ก้มหน้าก้มตาทำงานนะครับ ดูแลสุขภาพด้วย สุขภาพสำคัญที่สุดฮะ อากาศตอนนี้แบบ หนาวมาก ก็ อย่าลืมเตรียมเสื้อหนาวกันนะฮะปีใหม่นี้ Merry Christmas ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับ ก็ปีหน้าก็ขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ ก็ Happy New Year ใครจะเดินทางไปไหนก็ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพครับผม
สวัสดีครับ ผมโดนัทปฏิพัฒน์ชัยพรแก้วนะครับสำหรับปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงในอนาคตนี้ก็ขอให้ ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ปราศจากโรคภัยต่างๆ แล้วก็ ใครที่ผิดหวังอะไรหรือว่าเสียใจเรื่องอะไรเรื่องราวที่ไม่ดีที่มันเป็นทุกข์ในปีที่ผ่านมา ก็ขอให้ลืมมันไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะพบเจอในสิ่งที่ดีๆ ในปีหน้าที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับ ก็ขอสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับ